ร่วมกันทำบุญกัน
ครับพี่น้องไปปักที่กองผ้าป่าได้เลยนะครับพี่น้องครับ
วันนี้ก็จะคลอดแล้วเนี่ยมาทำบุญวัน
ผู้ที่ทำหน้าที่ การนำถวายผ้ากฐิน จุดเอาไปวางไว้เลยไปไปไปที่กองผ้าป่าเลยครับ วางที่กองผ้าป่าเลย เราในปีนี้ นะครับ พี่น้องเราพร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ผมขออนุญาตเข้าสู่พิธีการ ในการทอดกฐินดำเนินตามลำดับขั้นตอนดังนี้นะครับ กับพี่น้องเมื่อพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขออนุญาต ประกาศเรียนเชิญร้อยตรีรักศักดิ์ จุลวงศ์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และช่วงนี้เราก็ถึงพิธีการที่จะทอดกฐินถวายต่อการ ทอดกฐินแล้วนะครับบรรดาพี่น้องท่านที่
<laughs>